สวัสดีครับ ไปด้วยกันวันที่คลิปนี้พาท่านมายังปราสาทศีขรภูมิที่จังหวัดสุรินทร์กันครับ พามาชม ปราสาทศีขรภูมิ ยามเย็นกันครับ ปราสาทศีขรภูมินะครับเป็นปราสาท ในลัทธิไสยวนิกายนะครับคือบูชาพระศิวะนะครับ เป็นปราสาทในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ แรกเริ่มในปราสาทหลังนี้ สร้างขึ้นในสมัย ศตวรรษพุทธศตวรรษที่ 17 นะครับของอารยธรรมขอมโบราณ เป็นปราสาทในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ในนิกายไสยวนิกายคือบูชาพระศิวะนะครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อขอมเสื่อมอำนาจลงนะครับ ก็มีการดัดแปลง ศาสนสถานแห่งนี้ ให้เป็น พุทธสถานนะครับ ในภายหลังนะครับเมื่อราว พุทธศตวรรษที่ 22 นะครับ หลังจาก ที่ สร้างปราสาท มานานพอสมควรนะครับคือมีการดัดแปลงที่หลังครับหลังจากที่เสื่อมอำนาจขอมเสื่อมอำนาจลงไปแล้ว เป็นปราสาท5หลังนะครับ อยู่บนฐาน ไพทีเดียวกันคือเป็นฐานศิลาแลงนะครับเดียวกัน เนี่ยนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปชมด้านบนนะครับ เนี่ยฐานเป็นศิลาแลงครับ ปราสาท5หลังอยู่บนฐานเดียวกันหมดนะครับ ที่เห็นนี่คือปางประธาน หรือปราสาทประธานนะครับ ปราสาทหลังนี้มี ความน่าสนใจอยู่ที่ตรงที่ ทับหลังนะครับ เนี่ยทับหลังเป็นรูปศิวนาฏราชนะครับศิวนาฏราชอยู่เหนือเกียรติมุขนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีเทพเจ้าต่างๆนะครับคือ พระนารายณ์เห็นไหมครับพระนารายณ์พระพรหมและพระพิฆเนศนะครับ อื่นเทพอื่นๆอยู่มากมายนะครับเป็นหนึ่งใน ทับหลังที่งดงามของเมืองไทยเลยนะครับที่ยังอยู่ในเมืองไทยนะครับ เป็นทับหลังที่งดงามที่สุด ทับหลังหนึ่งนะครับ ของศิลปะเขมรของศิลปะขอมโบราณที่อยู่มันเมืองไทยครับ อันนี้ ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งถ้าให้ดูตรงนี้นะครับคือ นางอัปสราหรือนางอัปสรนะครับ อัปสราเนี่ยก็คือว่า เกิดเป็นนางบนสวรรค์นะครับเกิดจากการโกนเกษียรสมุทรนะครับใครอยากทราบตำนานเราไปอ่านดูได้นะครับ เป็นอัปสราที่งดงามนะครับเป็นอัปสราถือดอกบัว ที่หายากในเมืองไทยนะครับ มีลักษณะเดียวกันกับที่ปราสาทนครวัดเลยนะครับเนี่ยอัปสรานี้ เนี่ยครับ ทั้งสองด้านนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปด้านในครับเขาให้ถอดรองเท้านะครับ นี่ครับเข้าไปในห้องด้านในของ ปราสาทครับมืดมองไม่เห็นอะไรครับรูปเคารพน่าจะไม่เหลือแล้วนะครับไม่อยู่แล้วนะครับ มีแท่นบูชาอยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาออกไป ชมข้างนอกต่อดีกว่าครับ เป็นปราสาทที่มีความงดงามมากนะครับ เนี่ยอันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือ เสาประดับกรอบประตูครับ เป็นเสาประดับที่มีความ งดงามมากนะครับ ด้านบนทับหลังนี่ก็ มีหน้าบัน ที่รอยแกะอยู่นะครับ มี รูปนาคครับพญานาคอยู่ นะครับประดับอยู่ด้วย เนี่ยครับ มีการสลักที่งดงามมากนะครับเนี่ย และข้างๆอัปสราเนี่ยเขามี ทวารบาลนะครับ ถือตะบองอยู่ นี่ มีความงดงามมากนะครับ ปราสาทหลังนี้เนี่ยเป็นปราสาท สร้างด้วยอิฐนะครับ สร้างด้วยอิฐ ประดับด้วยหินเนี่ยประดับด้วยหิน แล้วก็ฐานเนี่ยก็ได้เป็นหินแล้วก็ฐาน ศิลาแลงลงมานะครับตามลำดับนะครับเนี่ย มีปราสาทบริวารอยู่นะครับ อยู่อีก4ทิศนะครับ เดี๋ยวพาดูชมรอบๆกัน เช่นเดียวกันกับปราสาทของอื่นๆนะครับมีประตูทางเข้าทางเพียงด้านเดียวนะครับนอกนั้นเป็นประตูหลอกทั้งหมดนะครับทั้ง4ด้าน เนี่ยปราสาทประธานเนี่ยมีความงดงามมากครับ มีนาคประดับอยู่บน หน้าบานประตูนะครับ นี่ครับที่ ปราสาทบริวารก็เช่นเดียวกับปราสาทหลักนะครับคือมีประตูทางเข้าเพียงด้านเดียวนะครับ นอกนั้นเป็นประตูหลอกหมดครับ แต่ภายในปราสาทบริวารนั้นไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับ เหลือที่โล่งๆ มีรอยหิน ได้หินดั้งเดิมนะครับเนี่ยที่เป็น แกะสลักอยู่ ในหมู่ปราสาทบริวารเนี่ยเหลือทิศนั้นทิศเดียวนะครับที่ยังสมบูรณ์อยู่ก็คือว่า จะมี บัวยอดปราสาทเนี่ยนะครับ ให้เห็นอยู่นอกนั้นนะพังทลายหมดแล้วนะครับปราสาทหลักก็ พังทลายลงไปแล้วเดี๋ยวพาไปชม บัวยอดปราสาทใกล้ๆกันนะครับ ที่พังลงมาแล้วเขายังเอามา ตั้งแสดงไว้ให้เห็นอยู่ครับ ปราสาทศีขรภูมิแห่งนี้นะครับมี บารายน้ำล้อมรอบทั้ง สามทิศนะครับเนี่ย ล้อมรอบสามทิศ เนี่ยน้ำล้อมรอบหมดสามทิศนะครับ เว้นไว้แต่เพียง ทิศที่เป็นทางเดินเข้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู บัวยอดปราสาทครับที่ พังล้มลงมาแล้วนะครับเขาก็ เอามาตั้งแสดงไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับอันนี้เป็น บัวยอดปราสาทนะครับ นี่ครับ ที่เดิมทีเนี่ยอยู่บน ยอดปราสาท ครับ แล้วก็ พังลงมานะครับ จะมาตั้งไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆกันนะครับ นี่เห็นไหมครับจะมีน้ำล้อมรอบครับ เหมือนกับอีกปราสาทของอีกหลายปราสาทนะครับ เนี่ยเป็น ปราสาท ขอมโบราณที่ ตัวปราสาทด้านบนน่ะ สร้างด้วยอิฐนะครับแต่ อยู่บนฐานศิลาแลงครับ เป็นฐานศิลาแลงทั้งหมดนะครับ ชมรอบๆครับ เป็นปราสาทที่มีความงดงามนะครับ ตรงนี้กำลังแสงกำลังสวยครับยามเย็น แสงมันตกกระทบด้านนี้นะครับด้านทิศตะวันตกครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไปด้วยกัน Variety กันด้วยครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ